ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ห้าเดือนมีนาคม ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าจงมองปัญหาในชีวิตเป็นเหมือนมิตรที่เข้ามาเยี่ยมเยือน แม้ว่าหลายสิ่งจะดูไม่น่าเกิดขึ้นได้เลยในสายตาของเจ้า แต่เจ้าจงจำไว้ว่า เรามีอำนาจควบคุมอยู่เหนือสารพัดทุกสิ่งเราสามารถทำให้เหตุการณ์ทุกอย่าง ร่วมกันก่อผลดีแก่เจ้าได้ แต่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเจ้าวางใจในเรา ปัญหาทุกอย่างอาจจะกลายเป็นบทเรียนที่สอนบางสิ่งให้แก่เจ้า และสามารถเปลี่ยนแปลงเจ้าทีละเล็กทีละน้อยจนกลายเป็นผลงานชิ้นเอกที่เราบรรจงสร้างให้เจ้าเป็น ในขณะเดียวกันปัญหาเดียวกันนี้ก็อาจจะกลายเป็นสิ่งที่กีดขวางที่ทำให้เจ้าต้องสะดุดล้มลง หากเจ้าไม่ไว้วางใจ และไม่เชื่อฟังเรา ทางเลือกนั้นขึ้นอยู่กับเจ้าและเจ้าก็อาจจะต้องทำการ เลือกหลายต่อหลายครั้งในแต่ละวัน ว่าจะวางใจในเราหรือจะดื้อดึงกับเรา วิธีที่ดีที่สุดที่ จะปรองดองกับปัญหาต่างๆคือโดยการขอบคุณเราสำหรับปัญหาเหล่านั้นวิธีง่ายๆเช่นนี้จะช่วยเปิดใจของเจ้าให้รับรู้ว่าแม้ในความยากลำบากเราก็สามารถทำให้เกิดสิ่งดีได้จงเผชิญหน้ากับปัญหาที่เรื้อรังที่กำลังเผชิญอยู่อย่าหวาดกลัวเลย แล้วจงนำปัญหาเหล่านั้นมามอบให้แก่เรา และยอมให้เราเป็นผู้โอบอุ้มปัญหาเหล่านั้นไว้ด้วยความรักของเรา เราไม่จำเป็นที่จะต้องกำจัดปัญหาเหล่านั้นออกไปจากชีวิตของเจ้า เพราะปัญหาของเรานั้นล้ำเลิศเพียงพอที่จะทำให้เกิดสิ่งดีแก่เจ้าแม้ในความยากลำบากก็ตาม และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน โรมบทที่แปดข้อที่ยี่สิบแปดได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง คือคนที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในหนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าแต่พวกเราประกาศเรื่องพระคริสต์ผู้ทรงถูกตรึงที่กางเขนนั้นอันเป็นสิ่งที่ให้พวกยิวสะดุดและให้พวกต่างชาติถือว่าเป็นเรื่องโง่แต่สำหรับผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกนั้นทั้งพวกยิวและพวกกรีกต่างถือว่าพระคริสต์ทรงเป็นฤทธานุภาพและพระปัญญาของพระเจ้าอาเมนก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับสวัสดีครับ
จะรักบ้างหรือเปล่ เธอจะรักคนอย่างนั้นบ้างหรือเปล่า